หนูง่ายๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เราได้มาอยู่ที่ประเทศ
สีดำมา
สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ที่ อ่า
ทำไม่เหมือนชาวบ้านก็บอก
สวิตเซอร์แลนด์เรานี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะธงชาติปลิวแว้ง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 อยู่นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะเดินทางขึ้นไปในบนยอดดอยนะคะ ยอดดอยอยู่กลาง เกาะเกาะน้ำนะคะ อยู่กลางเกาะเกาะนี้อยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวพี่พิงกี้จะ ให้ดูนะคะ นี่คือน้ำตก Rheinfall นะคะ น้ำตก Rheinfall นี้นะคะ อยู่ตรงนู้นเลยนะคะ เป็นมุมนู้นเลยนะคะ มุมมุมของน้ำตกเนี่ยจะสวยงามอลังการมากเลยนะคะ
เดินเข้าไปถ่ายข้างในได้เลยตอนเนี้ยเพราะเรือเรือขึ้นสิบโมง
ตอนนี้ ค่ะเรือเรือเราขึ้นสิบโมงนะคะ ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะได้เห็นน้ำตก Rheinfall กันนะคะ ซึ่งอยู่สถานที่ที่เราจะขึ้นไปเนี่ย เราต้องล่องเรือ เราต้องล่องเรือไปนะคะ โดย จะไปอยู่บนยอดดอยนู้นนะคะ ยอดตรงนู้นนะคะ ยอด ที่มีธงปลิวไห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 วเนี่ย เราจะไปตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวพวกเราไปกันนะคะ จะต้องนั่งเรือค่ะ เดี๋ยวเรือมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พิงกี้พาไปเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตก Rheinfall นี่ทุกคน
เอ๊ะจีนอยู่กับหนูใช่ไหม
เป็นที่น่าชื่นชมมากนะคะ อากาศดีมากที่รักขาอากาศล้ำเลิศที่สุดนะคะ แล้วก็จะจริง ๆ เราจะต้องไปที่โดมตรงนู้นนะคะ ไกลๆเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า มันมันเหนื่อยกันแล้วอะ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้แค่ดูน้ำตกแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ล่องเรือกันไปนะคะ น้ำตก Rheinfall นะคะ ฝั่งนี้เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่พิงกี้พาไปดูนะคะ ทุกคนค่ะเราเห็นแล้วเป็นยังไงคะเลดี้อาขาเห็นแล้วเป็นยังไงชอบไหม
เห็นแล้วชอบค่ะสวยงามนะคะ
มีความสุขมากใช่ไหมคะ
ที่สุดค่ะ
ห้านาทีแล้วไปแล้วนะ
ล้ำเลิศ
ไป
ตอนนี้เวลาเราห้านาทีเราจะไปล่องเรือกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เตรียมตัวนะคะ
Mag ik ook water?
เราเตรียมตัวไปนะเลยนะคะ ขณะนี้เราจะมา ชื่นชมนะคะ เดี๋ยวพี่พิงกี้ให้ดูบรรยากาศอันสวยสดงดงามร่มรื่นตระการตานะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตก Rheinfall นะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชมขาชอบไหม นี่จริงๆแล้วเราจะต้องขึ้นไปที่จุดจุดหนึ่งนะคะ ซึ่ง อยู่เลยธงชาติไปอีกนะคะ เราจะนั่งเรือไปนะคะ เดี๋ยวพี่พิงกี้จะบอกเป็นช็อตๆให้ว่าเป็นยังไงนะคะ ให้ชื่นชมบรรยากาศนะคะของประเทศนี้นะคะ ประเทศของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ความสวยงามเป็นแบบนี้แหละค่ะ ล้ำเลิศมากนะคะ แล้วก็เย็นสบายมีปลานะคะ มีปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายปลาให้ดูด้วยนะคะ ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ น่าจะเป็นปลาแซลมอนไหม ยังคิดอยู่เนี่ย เพราะว่าคล้ายๆ โอ้ยลอยเต็มน้ำไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พิงกี้จะให้ดูเป็นช็อตๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปชื่นชมกันค่ะ ตอนนี้ก็คือน้ำตก Rheinfall กำลังตกกันสบายใจเฉิมอยู่นะคะ ดูเอานะคะ พี่พิงกี้ให้ดูนะคะ เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยนะคะ จะนั่งเรือไปแล้วก็จะไปอยู่บนนู้นนะคะ อยู่บนเกาะเกาะกลางทะเลเลย เกาะกลางแม่น้ำนะคะ ตอนนี้ก็มีเรือหลายๆลำเขาก็ล่องไปดูอยู่ เดี๋ยวพี่พิงกี้จะพาไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ